ศาสนานะครับ
ครับตอนนี้เราก็มาในวันที่2นะครับก็ในวันที่6นะครับ เมื่อวานนี้ก็ จะดูพระอาทิตย์ลอดช่อง ตรงไอ้15ช่องประตูของเขาพนมรุ้งนะครับอาจจะมองไม่เห็นเมื่อวานแต่วันนี้น่าจะ ดีกว่าเมื่อวานนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยมีเมฆบังมากเท่าไหร่นะครับ
ในส่วนด้านหน้าของทุกท่าน นะครับมองเห็นหรอนาง
ครับตอนนี้บรรยากาศของ
กับหางนางปัญญานั่นเอง นะครับฉะนั้นแล้วภาพหน้าบันด้านทิศตะวันออกก็ถือว่าสันนิษฐานว่าเป็นภาพการรักษาผู้ป่วยก็คือโยคะทักษิณามูรติ
อยู่ที่เขาพนมรุ้งนะครับ ก็เป็น วันที่6 มีนา
นะครับ ใน ทับหลังด้านล่างนะครับจะเห็นบุคคลนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือ
2567นะครับ ก็บรรยากาศที่มาดูปรากฏ
องค์พระอินทร์ พระอินทร์นะครับถือว่าเป็นเทพประจำทิศตะวันออกมีช้างเอราวัณเป็นพาหนะ
ที่มาชมปรากฏการณ์ พระอาทิตย์ลอด
นะครับส่วนตรงนี้ก็คือจะนั่งอยู่บนหัวของหน้าการ
15 ช่อง ที่เขาพนมรุ้งนะครับตอนนี้ก็มี
จะมีหน้าตาลักษณะคล้ายยักษ์คล้ายสิงห์เป็นตัวกำเนิดมาจาก
หลายท่านที่มาชมก็เยอะแยะ
หน้าผากของท้าวศิวะการก็คือการเวลาโตจึงกินทุกสิ่งทุกอย่าง
นะครับก็เป็นวันที่ 2นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็
แม้กระทั่งกัดกินร่างกายของตนเอง
น่าจะมีแสงแดด
นะครับมือสองข้างของหน้าการจะจับลาย
มีเมฆบางแสงนะครับ
ท่อนลายออกมาด้านข้างนั่นเอง
ก็อาจจะไม่เห็นแสงลอดช่องประตูเท่าไหร่นะครับ
นะครับผม ในเพราะว่าพระเจ้าสุริยอารมณ์ที่สองทรงสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสุสานของพระองค์
พระอาทิตย์ก็ยัง ตกยังไม่ถึงนะครับ
และพระองค์ทรงโปรด
ก็
สร้างขึ้นมาเพื่อบูชาพระวิษณุและพระนารายณ์นั่นเอง
มากมายหลายท่านก็ได้ รอชมกันนะครับ
นะครับ
หลายท่านที่ก็รอชมปรากฏการณ์กัน
ใต้กรอบประตูด้านล่างจึงเป็นภาพถ่ายเก่าที่เราใช้ในการเรียกร้องทวงคืน
ที่เขาพนมรุ้งนะครับ
เราเรียกร้องทวงคืนทับหลังนารายณ์ปฐมศิลป์อยู่หลายปีด้วยกันนะครับจนกระทั่งนะครับเราได้กลับคืนมานะครับในวันที่ 10นะครับพฤศจิกายนปีพุทธศักราช
ก็ยังไม่ถึงเวลานะครับเพราะว่า น่าจะ พระอาทิตย์ก็ยัง เคลื่อนลง ยังไม่ถึง
2531และนำมาติดตั้งยังพนมรุ้งนะครับในวันที่7 ธันวาคมปี 31 หรือว่าปีเดียวกันนั่นเองในส่วนอีกชิ้นหนึ่งถ้าเกิดทุกท่านสังเกตว่าชิ้นซ้ายมือสุดนะครับมันจะเป็นลักษณะช่องว่างชิ้นนั้นก็คือปัจจุบันยังหาไม่พบ
ช่องประตู 15 ช่องประตูของเขาพนมรุ้งนะครับ ตอนนี้ก็ยังรอลุ้นกันอยู่นะครับ คือเป็นวันที่2นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ น่าจะ แสงน่าจะไม่ลอดช่องเข้ามาเพราะว่ามันจะมีเมฆบัง
เป็นภาพสลักเหมือนกันกับชิ้นขวาที่มีนกแก้วนั่นเองนะครับในส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับทับหลังนารายณ์ปฐมศิลป์เป็นภาพสลักนะครับเกี่ยวกับพระ
วันนี้น่าจะ ได้ เห็นกันนะครับ
นารายณ์นอนบรรทมนะครับเหนือพญานาคราชพระแม่ลักษมีนะครับแล้วก็ตอนท่านนอนท่านก็ฝันเกี่ยวกับการสร้างสรรพสิ่งนะครับบังเกิดดอกบัวนะครับก็มา
ก็รอลุ้นกันนะครับ
ช่วงเวลาทั้ง 4 ช่วงเวลา
ครับสำหรับตอนนี้ก็ยังรอลุ้นกันอยู่นะครับเพราะว่า
ช่วงเวลาต้นเดือนมีนาคมเมษายน
จะเหมือนเมื่อวาน
กันยายนและ ตุลาคมนั่นเองนะครับวันนี้เป็นวันที่
หรือไม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าก็ยังไม่เห็นแสงพระอาทิตย์ที่ลอดช่อง
2นะครับที่เราได้มาเจอ อากาศเริ่มค่อนข้างจะผ่อนลงแล้ว
ประตู 15 ช่องของเขาพนมรุ้งนะครับ
ตอนแรกช่วงก่อน 5 โมงเย็นยังขันอาอุไม่เอาแล้วกลายเป็นโอม
ครับตอนนี้กำลังลุ้นกันอยู่นะครับเพราะว่า
นะครับให้นึกถึงตัวมหาเทพที่เป็นเริ่มต้นในการบูชาคือองค์พระคเนศ
บางท่านอาจจะได้เจอได้เห็นแล้วนะครับเห็นพระอาทิตย์ลอดช่องลอด15 ช่องของเขาพนมรุ้งแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเลยนะครับ
ให้โอมครั้งที่หนึ่งในใจแล้วนึกถึงพระคเนศ ที่มีเสียงของช้างแล้วโอมครั้งที่สองนึกถึงองค์พระศิวะแห่งปราสาทพนมรุ้งแห่งนี้ครับเอาละใครได้ภาพแล้วนะครับนึกขอพรนะครับขอพรจากพระศิวะเจ้าไม่ต้องบนนะจ๊ะเทพเจ้าไม่ต้องไปบนไปบานบนบานเขาใช้กับผู้ผิด
ก็น่าจะดีกว่าเมื่อวาน ก็ยังรอลุ้นกันอยู่นะครับ
นะครับอย่างหนึ่งว่าคนทุกคนเกิดมาต้องเจอทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายฉะนั้นขอให้พรแห่งองค์พระศิวะเจ้าแห่งปราสาทพนมรุ้งให้ทุกคนมีกำลังกายและกำลังใจที่จะผ่านทุกเรื่องราวในชีวิตท่านผ่านทุกเรื่องราวของครอบครัวท่าน ได้ด้วยดี ขอให้ทุกเรื่องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิต นะครับย้ำอีกทีครับทุกท่านได้ภาพแล้วทุกท่านเห็นภาพแล้วขยับหน่อยเนาะเรานี้เรามากันหลายคนมาด้วยกันนะครับขยับขยับขวาเห็นยังเอ่ยเห็นแล้วเห็นไหม แสงถูกหน่อยหน่อย เห็นแล้วผมถือว่าแสงเพียงเสี้ยวเดียว
ใครเห็นแล้ววะเนี่ย มีคนเห็นไหม
แสงเพียงก็ยังถือว่าเป็น บุญญาธิการจากที่เทพเจ้าได้มาประทานนะครับโอกาสในวันนี้วันที่2ครับ6และ7นะครับ5 6และ7ก็ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เริ่มต้นครั้งแรกของปี
ครับตอนนี้ก็บางท่านอาจจะเห็นแล้วนะครับ
2567 นะครับวันนี้เริ่มวันที่2ของปี
แต่ก็ยัง
2567 ที่เกิดปรากฏการณ์ครั้งนี้
ไม่เห็นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า
มีแสงเข้ามานิดๆเข้าใจว่าวันนี้แสง่
เราอยู ไกล
เยอะขึ้นนะครับวันนี้แสงน่าจะเข้ามาเยอะขึ้นนะ
แต่ท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆน่าจะได้เห็นก่อน
เป็นภูเขาไฟที่สูงที่สุดในบรรดา6ลูกที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้นะครับ
มีใครเห็นไหมเนี่ย โอ้
เอาเห็นกันไหมเอ่ยเดี๋ยวเดินมาถามข้างหน้าหน่อยนะครับ
น่าจะเหมือน เมื่อวานไม่มีใครเห็นนะ
เป็นยังไงครับตรงนี้เห็นกันบ้างไหมเอ่ย หมดแล้วตรงนี้บอกหมดแล้ว
ใช่มันเป็นแสง มันแสง
หมดแล้วอ่ะ ถือภาพถือว่าเสียงถือว่าแสงได้ปรากฏแล้วก็เป็นบุญให้ทุกท่านขอให้เทวมงคลนี้มีแด่ทุกท่านมีแด่ครอบครัวทุกท่านนะครับเอาละแสงหมดแล้วใช่ไหมครับ เช็คอีกทีถ้าหมดแล้วจะได้เปิดประตูให้ทุกท่านได้เข้าไปด้านใน หมดไหมขออีก5 นาที
ครับตอนนี้ก็
ตอนนี้
ทุกท่านก็ลุ้นกันนะครับลุ้นกันก็
8:10
น่าจะผิดหวังไปตามๆกันนะครับเพราะว่าแสงไม่ลอดช่องประตู 15 ช่องประตูของเขาพนมรุ้งนะครับ
บางท่านบอกว่ายังเห็นอยู่นะบางท่านบอกเห็นอยู่ บางท่าน
เพราะว่าอาจจะมีเมฆมาบังก่อนนะครับ
ครับ 4 นาทีเราจะเปิดประตูนะครับอีก4 นาที
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะเปิดประตูให้ประชาชนทุกท่าน
นะครับ อีก 4 นาทีแล้วท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ถ่ายภาพเขาเรียกว่า masterpiece แห่งพนมรุ้งจาก30 นาทีเป็นต้นไป
ที่มาชมเข้าไปดูปราสาท ที่เขาพนมรุ้งนะครับ ครับ ตอนนี้ก็
5 โมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับท่านใดมีเวลาขอเรียนเชิญมาร่วมกันเป็นสักขีพยานแห่งปรากฏการณ์พระอาทิตย์ผ่าน
ยัง ไม่มี วันนี้ก็ไม่มีแสงพระอาทิตย์นะครับก็ชมบรรยากาศรวมๆนะครับ
15 ช่องประตูของปราสาทพนมรุ้ง
บรรยากาศรวมๆก็รู้สึกว่า
หนึ่งวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า
เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ต่อนะครับ
แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
เพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็เหลืออยู่อีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ท้องฟ้าอาจจะไม่เปิดดีเท่าไหร่ก็เหมือนเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้ก็ผิดหวังไปตามๆกันวันนี้ก็รู้สึกว่า แสงพระอาทิตย์ลอด15ช่องประตูเขาพนมรุ้งนี่ก็ ไม่น่าจะชัดเจนนะครับ ไม่น่าจะแสงชัดเจนตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะเปิดให้ท่านที่มาชมก็เข้าไปดูในปราสาทนะครับ เข้าไปดูในปราสาทกัน ก็มากมายหลายท่านนะครับ บางท่านก็อาจจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นแสงพระอาทิตย์ที่ลอดช่องประตู เขาพนมรุ้งนะครับ เพราะว่า น่าจะมีเมฆมาบังเช่นเคยนะครับ ก็รอลุ้น กันอีกนะครับ แต่วันนี้ก็ ไม่ได้ภาพ ที่ดังตั้งใจเอาไว้นะครับ ครับบรรยากาศรวมๆที่หน้าปราสาท เขาพนมรุ้งนะครับที่มาชมปรากฏการณ์ อยู่ที่เขาพนมรุ้งนะครับที่พระอาทิตย์ตกในวันที่3ในวันที่5 6 7นะครับ3วันวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับ ก็ช่วงพระอาทิตย์ตกนี่อาจจะมีเมฆมาบดบังแสงก็เลยไม่ได้ลอดช่อง15ช่องประตูของเขาพนมรุ้งนะครับ ก็จะรอลุ้นวันต่อไปนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ อาจจะท่านที่อยู่ใกล้ๆอาจจะได้มองเห็นบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ท่านไหนที่ จับภาพที่อยู่ไกลๆก็คงจะไม่เห็น แสงที่ลอดช่องเข้ามานะครับ เพราะว่าจะมีเมฆมาบดบัง ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ เจ้าหน้าที่ก็ให้เข้าไปชมในปราสาท บริเวณ ข้างในปราสาทนะครับ ก็เข้าไปชมบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ปกติก็ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ในช่วงนี้เขาก็จะปิดการเข้าชมนะครับแต่อันนี้ก็เป็นในกรณีพิเศษ ที่จะให้ ทุกๆท่านที่เข้ามาชมบรรยากาศในช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงนี้ก็บรรยากาศ อยู่หน้าปราสาทเขาพนมรุ้งนี้ก็ดีมากนะครับบรรยากาศเย็นสบายนะครับก็หลายท่านที่เข้าไปก็ เข้าไปชมกันนะครับ ช่องเส้นทางโบราณก็ มาถ่ายทำวันนี้ก็ไม่ เห็นแสงมากเท่าไหร่นะครับ ก็ ถ้ามีเวลาก็จะมาถ่ายทำในวันพรุ่งนี้อีกต่อไปนะครับ วันนี้ก็ช่องเส้นทางโบราณก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับ